สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เรา จะมาพบกันซึ่งถ้าถ้ารายการเต็ม คือมาพบกันในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยที่เราตั้งเอาไว้หวังว่าคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือจะเป็นทิศทางประเทศไทยแต่เนื่องจากในขณะนี้ยังเป็นช่วงที่เป็นการ ซ้อมไม่ใช่ซ้อมมาทดลองออกออกอากาศนะคะเพราะนั้นเราก็จะเป็น Peace Talk ท่านผู้ชม นะคะจำนวนมากที่ได้ให้กำลังใจส่ง เอส เอ็ม เอส มา ก็เป็น สี่หกแปด เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากแล้วก็ถ้าหากว่า อยากจะให้เราจัดรายการแบบไหนนะคะก็ส่งข้อมูลมาได้นะส่งข้อความมาได้ แต่ว่า ดังที่คุณจตุพรได้บอกไว้ว่า เนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์ของการประกาศกฎอัยการศึกหลายคนอาจจะลืม อีกอันหนึ่งก็คือยังอยู่ในภาวะรัฐประหารถ้าพูดตรงๆนี่ก็คือบรรยากาศที่ ไม่ใช่บรรยากาศของการเมืองการปกครองในปกติ เราสามารถมาออกอากาศนะคะและพบปะพี่น้องได้เราก็ต้องถือว่า นี่เป็นเรื่องที่เรียกว่ามหัศจรรย์ นะแต่ว่าในยามที่ทุกฝ่าย พูดกันว่า ต้องการที่จะหาทางออกประเทศไทย ต้องการทำให้การเมืองการปกครองดีกว่านี้ต้องการขจัดคอร์รัปชันต้องการปฏิรูปประเทศไทยต้องการความปรองดอง การเปิด ให้ ทีวี ซึ่งซึ่งมีจำนวนที่ถูกปิดไปจำนวนมากเนี่ยนะรวมทั้ง สื่อออนไลน์ได้ออกมาเนี่ยก็เท่ากับเป็นการปูทาง เพื่อนำไปสู่การปรองดองและการ เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ดีขึ้น ในกระบวนการซึ่ง บางส่วนก็เรียกว่าเป็นการปฏิรูปประเทศไทย เพราะฉะนั้น เราได้ผ่านวิกฤต จนกระทั่งประชาชนจำนวนหนึ่งเบื่อหน่าย กระทั่ง ก็เรียกว่า มีการทำรัฐประหาร หรือการประกาศกฎอัยการศึก ก็ ไม่ไม่ไม่ได้มีปฏิกิริยาต่อต้าน ที่หนักหน่วงรุนแรงก็ อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนจำนวนมากจำนวนหนึ่งซึ่งมีความคิดว่าต้องหยุดยั้ง เรื่องราวที่มีคนไม่เคารพกฎหมาย แล้วก็ก่อความรุนแรง สักระยะหนึ่งก่อน อย่างไรก็ตาม เราได้อาศัย เส้นทางนี้แหละเพื่อนำมาสู่การที่เรามาเปิด สถานีโทรทัศน์ในชื่อ Peace ที วี เพื่อเป็นทางที่จะปูทาง ไปสู่การหาทางออกประเทศร่วมกัน นะแล้วก็เพื่อต้องการจะนำไปสู่การปรองดองที่แท้จริงและเราก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุด ในเงื่อนไขนี้ คือมันในในในท่ามกลางสิ่งที่มัน ไม่ดี มันก็มีมุมดีอยู่ มันไม่ดีคือบรรยากาศมันเป็นการทำรัฐประหารและก็ประกาศกฎอัยการศึก แต่มันก็มีมุมมุมดีของมันตรงที่ว่า มันต้องหยุดทั้งหมดและจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเดิน การเริ่มเดินนี้นะคะ สำหรับฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเรามีต้นทุนอยู่มากมาย เพราะเราเริ่มเดินมานานแล้ว แต่ว่าแน่นอนส่วนอื่นที่ยังล้าหลัง หรือแทนที่จะเดินไปข้างหน้าต้องการเดินถอยหลัง ก็ดูซิว่า เขาจะเดินไปข้างหน้าได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นในฐานะที่เรามีต้นทุนของขบวนการประชาชนในการเดินไปข้างหน้าจึงไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก ที่สถานีโทรทัศน์แห่งนี้และขบวนการประชาธิปไตยจะนำเสนอ ทางออกให้กับประเทศนี้ ซึ่งเป็นทางออกที่น่าจะ ถ้าทำด้วยหลักการและเหตุผลก็น่าจะได้รับการยอมรับ เพราะนั้นเรา ได้มาทดลองออกอากาศตัวอาจารย์ธิดาเองนั้นก็ได้ออกมา ตั้งแต่วัน จันทร์ นะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ นี่ก็วันเสาร์นะคะก็ ถือว่าก็หลายวันอยู่แต่ว่ามีหลายท่านที่ยังไม่ได้ เพิ่งดูเป็นครั้งแรก ก็เรียนได้ว่าส่วนมากก็คือ ทาง แกนนำนปชเดิมเนี่ยนะคะ รวมทั้งอาจารย์ธิดาคุณจตุพรและหลายๆท่านแม้กระทั่งพิธีกรส่วนมากก็มาคุยกันว่าในระหว่างสามเดือนที่เราหายไปนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะคะก็มันมีทั้งมุมสนุกมุมเศร้า มุม ขบขันนะฮะอยู่ตลอด ก็พี่น้องประชาชนสามารถที่จะ ติดตามย้อนหลังได้ นะคะติดตามย้อนหลังได้ทีนี้ที่จะติดตามนี่ถ้าเป็น ใน ออนไลน์เนี่ยขณะนี้มีจำนวนมากแล้วนะคะที่เป็นทีวีออนไลน์ที่ ถ่ายทอดตลอดนี่ยกตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นทีวีออนไลน์อันหนึ่งขณะนี้ก็ถ่ายทอดสัญญาณ นะคะ ตลอดนะฮะของ Peace ที วี เห็นไหมคะ นี่ก็ถ่ายทอดออยู่นะฮะ เพราะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าพี่น้องก็สามารถติดติดตาม นะคะแล้วก็ ดูพวกเรา นะพีซทีวีเนี่ยรายการต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นดาวเทียมเนี่ยก็มีการประกาศชัดเจนนะคะซึ่งคงจะมีการบอกไปว่า ถ้าเป็นใช้กล่องอันไหนแล้วจะใช้อะไรบ้าง นะคะอันนี้เดี๋ยว ย้อนหลังก็ได้นะคะก็คือว่า ใน Facebook หรือเพจของอาจารย์ธิดา ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่พี่น้องซึ่งเคยติดตามข่าวดังที่เราเคยแจ้งว่าในเพจของอาจารย์ธิดานะมีคนตามเข้าไปดู เยอะมากนะคะ ในนี้มี ที่มีโฆษณานะฮะ รายการย้อนหลังและรวมทั้ง จะดูอะไรได้บ้างนะคะอย่างอันเนี้ย ท่านสามารถรับชม Peace ที วี นะคะถ้ากล่อง พี เอส ไอ ก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง กล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ก็หนึ่งหกเก้า กล่อง InfoSat ก็หนึ่งสี่ศูนย์กล่อง IdeaSat ก็หนึ่งสี่ศูนย์กล่อง ThaiSat ก็หนึ่งสี่ศูนย์กล่อง ดี ที วี ก็หกห้านี่ยกตัวอย่างอาจารย์ก็โฆษณาไว้ในเพจของอาจารย์นะคะตามที่พูดอยู่ นะคะว่าว่าอันนี้เป็นการโฆษณาว่าถ้าใครอยากรู้ว่ากล่องของตัวเองเนี่ยแล้วก็การปรับจะต้องปรับอย่างไรเนี่ยเข้าไปดูในเพจของอาจารย์ธิดาได้ นะคะเข้าไปดูได้ทีนี้ นอกจากนี้ก็มี โฆษณาว่าจะรับชมรายการย้อนหลังก็คือ เราเปิด Blogspot เขาเรียกว่า Thai Peace ที วี blogspot dot com อันนี้นะคะ นะอาจารย์โฆษณาไว้ในเพจนะคะก็คือ เข้าไปดูย้อนหลังนะ Thai Peace ที วี blogspot dot com ขณะนี้ก็จะมีรายการย้อนหลังทุกรายการที่ลงไปใน YouTube แล้วรวบรวมเพื่อพี่น้องก็กดเข้าไปแล้วก็ดูได้ง่ายๆนะคะแล้วต่อไปนี้ก็คิดว่าภายในวันสองวันเราก็จะถ่ายทอดแบบที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือถ่ายทอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นะคะ ส่วนรายการของอาจารย์ธิดา ก็มีโฆษณาอีกแหละว่ารายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเนี่ย นะคะก็จะมี ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ เวลานะคะก็เวลาห้าโมงถึงหกโมง แล้วก็ถ้าเป็นรายการทิศทางประเทศไทยก็เป็นเสาร์อาทิตย์ก็เวลาเดียวกัน นะคะอันนี้นี่ก็เป็นการแจ้งเอาไว้ แล้วก็ในเพจนี้ก็เราก็จะมี หมายความว่าท่านก็สามารถติดตามได้อย่างเมื่อวานนี้ นะนี่เป็นรายการของเมื่อวานนี้ นะซึ่งเพราะนั้นก็เข้าไปดูได้ใน YouTube นะแล้วก็ดูในเพจอาจารย์ดูในไทย ไทยพีซทีวีนะฮะ blogspot ดอท คอม นี่เป็นต้น นั่นก็หมายความว่า นอกจากติดตามจากจานดาวเทียมท่านก็สามารถติดตามได้จากสื่อออนไลน์ เพราะว่าบางครั้งนะในบางที่เนี่ยยังจูนกันไม่ได้แต่เราก็เข้าใจว่า อพอถึงวันที่สิบห้ากันยาทุกอย่างก็คง เข้าที่นะทุกอย่างก็คงเข้าที่ ตอนนี้ก็ นอกจากดูกับ จานดาวเทียม กับมือถือเมื่อกี้ที่อาจารย์เอาให้ดูนะฮะลองไปติดตามดูทีวีออนไลน์เนี่ยขณะนี้ก็เริ่มถ่ายทอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว นะฮะแต่ว่าในในบาง บางแอป ยังยังไม่มีทั้งหมดเพราะนั้นเข้าใจว่าวันที่สิบห้านะทุกอย่างจะลงตัว ดังนั้นวันนี้ก็คิดว่าก็เราก็เล่ากันคร่าวๆนะคะว่าที่แล้วมาเนี่ยนอกจากพี่น้องจะไปติดตามดูนะฮะจากในเพจติดตามดูจาก Blogspot แล้วเนี่ย ก็เล่าคร่าวๆว่าแต่ละคนเนี่ย พูดถึง ชะตากรรมหรือเรื่องราวในสามเดือนของอาจารย์ธิดานั้นก็ที่เล่าให้ฟังนั้นก็คือ งานเนี่ยมันยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมนะคะก็คือว่าจะเป็นงานพบกับพวกทูต อุปทูตเจ้าหน้าที่การทูตกงสุล งานวันชาติ งานรับคำเชิญไปตาม